สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาทำน้ำพริกเผาแซ่บๆเอาไว้กินกันนะคะตำครั้งเดียวเก็บไว้ได้กินนานเลยทีเดียวค่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอค่ะ ก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ ค่ะวัตถุดิบนะคะก็จะมีกะปิครึ่งช้อน น้ำตาลครึ่งช้อน แล้วก็จะมีมะขามเปียกค่ะ พริกนะคะใช้เป็นพริกแห้งล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เจ็ดสิบ กรัม กระเทียมใช้เป็นกระเทียมไทยค่ะ แกะเปลือกล้างทำความสะอาด สองร้อย กรัมค่ะ ตามด้วยหอมแดงนะคะ ใช้ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาขยำน้ำมะขามกันก่อนค่ะ มะขามเนี่ยแค่เลไม่มีปริมาณให้นะคะ ก็เอามาใส่ถ้วยแล้วก็ใส่น้ำค่ะ ทำการขยำ เราจะปรุงแล้วก็ชิมเอานะคะ ให้ได้ความเปรี้ยวค่ะ ค่ะ ถัดไปค่ะ เราก็นำหอมแดงกับกระเทียมมาใส่กระทะคั่วได้เลย เรายังไม่ใส่พริกนะคะ เพราะว่าพริกเนี่ยจะสุกง่ายมากกว่าสองอย่างนี้ เพราะถ้าเอาคั่วไปพร้อมกันทีเดียวเนี่ย เดี๋ยวพริกสุกแล้วหอมกับกระเทียมยังไม่สุกแล้วมันจะไหม้ค่ะ เราก็คั่วให้หอมแดงกับกระเทียมเนี่ยเขาสุกส่งกลิ่นหอมได้เลยค่ะ อ่า อันนี้สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำการตักออกได้เลยค่ะ สมัยก่อนเนี่ยแค่เลยเห็นคุณยายตำ คุณยายใช้เสียบไม้แล้วก็ทำการย่าง จะหอมกว่าคั่วเนาะ แต่สมัยนี้เน้นสะดวกสบายนะคะ จากนั้นเราก็นำพริกค่ะมาคั่วให้เขาสุกแล้วก็ส่งกลิ่นหอมนะคะ พอที่จะกรอบๆแล้วก็ตำง่ายค่ะ มาถึงขั้นตอนวิธีการตำนะคะ ก็เอาพริกค่ะตำก่อนได้เลย เรายังไม่ใส่หอมใส่กระเทียมนะคะ ตำแต่พริกก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ตำจนเขาแหลกนะคะเพื่อนๆ พอคั่วแล้วแบบนี้ตำง่ายมากๆเลยค่ะ เขาจะมีความกรอบนะคะ หลังจากตำจนเขาแหลกแบบนี้แล้ว ถัดไปเราก็ค่อยๆทยอยใส่หอมกับกระเทียมลงไปตำได้เลยค่ะ อ่า เมื่อตำเข้ากันแล้วนะคะ เราก็ใส่กะปิใส่น้ำตาลลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ทำการตำผสมให้เข้ากันนะคะ สูตรนี้แค่เลจะไม่ใช้ผัดนะ เราจะตำแล้วก็ทานแบบนี้ได้เลย แต่ถ้าหากว่าใครจะนำไปผัดใส่กากหมูใส่หมูสับเนี่ยก็นำไปผัดได้เลยใช้พริกสูตรเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นผงชูรสค่ะ ใครชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ใส่เพื่อเพิ่มความนัวนิดหน่อยนะคะตำให้เข้ากัน แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำพริกเผาเนี่ยต้องให้มีรสชาติเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ ถึงจะอร่อยเนาะ ในส่วนของน้ำปลาเนี่ยเราจะยังไม่ใส่ น้ำปลาเราจะใส่ตอนเรากินนะคะ อันนี้ตำให้เข้ากันก็เรียบร้อยค่ะ สาเหตุที่แค่เลยังไม่ใส่น้ำปลาเพราะว่าเราไม่ได้เอาน้ำพริกไปผัดนะคะ เราจะตำแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้แบบนี้เลยเอาไว้กินค่ะ ถ้าเก็บไปนานๆเนี่ยเขาก็จะมีความแห้งนิดนึง แล้วพอเราเอาออกมากินเราเทน้ำปลาแบบนี้ก็จะทำให้พริกของเราเนี่ยมีความชุ่มฉ่ำนะคะ นี่เป็นน้ำทำให้กินได้ง่ายดีกว่ากินแห้งๆเนาะค่ะ เราก็จะใส่ตอนกินค่ะ เนี่ยค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ เก็บไว้ใส่กระปุกใส่ตู้เย็นเอาไว้กินได้นานๆเลย และยิ่งมีมะกอกสดนะคะ มะกอกนะคะ บีบเอาน้ำมะกอกใส่ยิ่งอร่อยมากๆ น้ำมะกอกขยำกับพริกแล้วก็เอามาขยำกับข้าว เพื่อนๆลองกินดูนะคะ ใครจะเอาไปผัดก็ได้ค่ะ ลองทำดูค่ะ